กรมการค้าภายในเปิดตัว DIT Fresh From Farm ในงาน THAIFEX-ANUGA ASIA 2025 อย่างยิ่งใหญ่ นำสินค้าเกษตรไทยคุณภาพเยี่ยมบุกตลาดโลก ผู้ประกอบการต่างชาติแห่สนใจนวัตกรรมสมูทตี้ผลไม้ คาดการณ์ยอดสั่งซื้อภายในงานพุ่งเกิน 250 ล้านบาท ตอกย้ำศักยภาพสินค้าเกษตรไทยบนเวทีโลก
สวัสดีครับ วันนี้นะครับกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในนะครับ เรามาอยู่ที่งาน THAIFEX นะครับ Anuga Asia 2025 นะครับที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ วันนี้กรมการค้าภายในของเรานะครับ ได้นำผู้ประกอบการผู้ผลิตนะครับ เกษตรกรผู้ส่งออก รวมถึงสินค้านวัตกรรมนะครับ มาร่วมงาน THAIFEX 2025 ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งในงานนี้นะครับเรามีทั้งสินค้านะครับ โดยเฉพาะผักผลไม้นะครับ ตั้งแต่ จากเกษตรกรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงนี้ที่มีผลไม้ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน มังคุดนะครับมะม่วงนะครับ แล้วก็สินค้าอื่นๆนะครับ เอามานำเสนอนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการแปรรูปผลไม้ ไม่ว่าจะเป็นสับปะรดก็ดีนะครับกล้วยหอมก็ดีนะครับ รวมไปถึงสินค้าที่เราให้การสนับสนุนแก่ชุมชนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแคชชูนัทก็ดีนะครับ สินค้าขมิ้นชันนะครับ รวมไปถึงสินค้าแปรรูปจากหอมใหญ่นะครับ รวมไปถึงแปรรูปมาเป็นพวกผลไม้อบแห้งนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ปีนี้นะครับเรา ร่วมกับทาง เต่าบินนะครับ ในการที่จะทำตู้ผลไม้ปั่นนะครับ เพื่อที่จะเสิร์ฟให้แก่ พี่น้องประชาชนได้ลิ้มลองผลไม้สดๆ ในรูปแบบของ ผลไม้ปั่นแช่เย็นนะครับผมซึ่งทั้งหมดนี้นะครับสามารถจะพบพวกเราได้ที่งาน THAIFEX-ANUGA ASIA 2025 นะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 30 นะครับ โดยที่นะครับในทุกๆวันนะครับเราก็จะมีการจัดแสดงโดยเชฟนะครับระดับประเทศนะครับมาร่วมกันรังสรรค์นะครับ เอาผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะครับ หรือว่าวัตถุดิบต่างๆ เอามารังสรรค์เป็นเมนูอาหารชนิดต่างๆ ทั้งของคาวของหวาน ซึ่งวันนี้ถ้าใครผ่านไปมานะครับ วันนี้ก็จะเป็นเมนูสำคัญก็คือเรื่องของการยำนะครับ เอามังคุดนะครับ มาทำเป็นยำโดยใช้น้ำยำโบราณนะครับ ซึ่งวันนี้ทางเชฟก็มาร่วมงาน ทำ ร่วมกับเราอยู่ในวันนี้นะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ที่บูธของกรมการค้าภายใน DIT นะครับ บูธเลขที่ DD 27 นะครับฮ9งาน THAIFEX-ANUGA ASIA 2025 ครับ ขอบคุณครับ